ขวัญหลงเกมการแข่งขันฟุตบอล AIS League นะครับโซนภาคกลางและตะวันออกคู่ระหว่างอยุธยา FC พบกับตราด FC โดยในช่วงหลัง นาทีท้ายๆของเกมการแข่งขันนาทีที่ 87 ครับได้มีการปะทะกันระหว่างนักเตะทั้งสองทีมอย่างศิริศักดิ์มัสบูงอนะครับกับประเวศหอเจริญนะครับโดนใบแดงทั้งคู่นะครับแต่ทางศิริศักดิ์มัสบูงอเนี่ยเจ็บหนักกว่าครับเมื่อโดนประเวศหอเจริญเนี่ยต่อยทำให้ดั้งจมูกหักแล้วก็ต้องเข้ารับการผ่าตัดเลยนะครับล่าสุดทางประเวศหอเจริญครับนักเตะของอยุธยา FC ได้เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่าตนนั้นรู้สึกผิดเป็นอย่างมากครับกับการกระทำที่ไม่ดีในครั้งนี้ด้วยการต่อยเข้าที่ใบหน้าของนักเตะทีมตราด FC คือศิริศักดิ์มัสอูงอทำให้ดั้งจมูกหักและต้องเข้ารับการผ่าตัดแต่ตัวนั้นก็ต้องขอโทษครับกับทางนักเตะของทีมตราด FC รวมถึงผู้บริหารของสโมสรตราด FC กับการกระทำที่ไม่ดีในครั้งนี้ซึ่งไม่ว่าโทษของการพิจารณาจากคณะกรรมการจะออกมาเป็นอย่างไรก็ขอยอมรับผิดแต่โดยดีและจากนี้ครับจะขอปรับปรุงพฤติกรรมใหม่ให้เป็นนักเตะที่ดีให้ได้ครับ นอกจากนี้ทางประเวศเองครับยังเผยได้ว่าตอนที่ได้กระทำการต่อยทางศิริศักดิ์นั้นยอมรับว่าเป็นช่วงที่อารมณ์ชั่ววูบจริงๆโดยส่วนตัวตนไม่มีพฤติกรรมเกเรเลยแม้แต่น้อยซึ่งทำให้ตนรู้ว่าการที่กระทำการในช่วงอารมณ์ชั่ววูบไปส่งผลเสียมากมายในภายหลังนะครับเดี๋ยวไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันครับ นี่ครับก็ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่ หนักอยู่พอสมควรครับเมื่อวานปะทะกันค่อนข้างหนักนะครับเกมระหว่างอยุธยา FC กับตราด FC ครับ